อี พี นี้จะมา cover นะครับ รูปนี้ เรียกได้ว่าต่อยอดแล้วกัน พอดีไปเห็นสไตล์นี้มาก็ ก็ชอบมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูเนาะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็เลือก เอ่อ เลือกรูปนะครับ เลือกรูปที่จะใช้มา อาจจะเป็นเดี๋ยวขอเลือกเป็นประมาณนี้แล้วกัน ก็สีก่อนอื่นเนี่ยขอปรับสีก่อนให้เป็นแบบโทนแบบ ตุ่นๆอุ่นๆแล้วกันเนาะ อืม อืม ก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเค หลังจากนั้นก็ กด เซฟ ไปต่อกันที่ Phonto เหมือนเดิม กดเลือกรูปเข้ามา Photo Album เลือกรูปที่จะใช้เข้ามาครับ crop ไหม ให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วกันเนาะ โอเค อ่า ได้แล้ว เสร็จแล้วกด Done ก็ได้รูปมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ สิวยุบ สิวยุบแล้วกัน ฟอนต์อาจจะยังไม่โดนมาก ก็เปลี่ยนลองเปลี่ยนสไตล์ อ่า สวยขึ้นไหม ฟอนต์เนี่ยถ้าสีขาวจริงๆอ่ะ วิธีการแต่งแนะนำ แนะนำนะครับ อันนี้คือสำหรับคนที่จะอยู่ใน field ออกแบบหรือว่ากราฟิกตกแต่งนู่นนั่นนี่เนี่ย เอาไปต่อยอดกันได้เลย คือการออกแบบเนี่ยให้เรามาดูสีของผลิตภัณฑ์และสี background พื้นหลังอันนี้ด้วย คือจริงๆมัน เน้นไปที่ผลิตภัณฑ์แล้วกัน ผลิตภัณฑ์มีสีอะไรบ้าง หนึ่ง สีส้มเห็นแน่นอนชัดๆ สอง สีขาว ก็เห็นชัด สองสีเนี่ยหลักๆคือมีแน่ๆ แต่ถ้าจะมีสีที่แบบ เพิ่มเด่นเข้ามาอีกตัวหนึ่งแนะนำเป็นสีเทาหรือสีดำ ก็จะอยู่ในช่วง หนึ่งถึงสี่ สี อันนี้คือไม่โดดมากนะครับ ถ้าจะเป็นสีอื่นๆ สีฟ้า สีแดงอะไรที่มันโดดๆมากๆอ่ะ อาจจะไม่ได้เหมาะ อาจจะไม่ได้แบบธีมเดียวกัน อยากให้คุมโทนให้มันชัดเจนว่าอ๋อสินค้าเราประมาณไหน สีควรจะเป็นในลักษณะไหน แบบไหนนะครับ อย่างถ้าเราจะใช้สีขาวเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ชัด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะเพิ่มเป็นเงาเข้าไปนะครับ ตัวอย่าง กดไปที่ คำ สิวยุบเนาะ ไปที่สไตล์นะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่สไตล์อีก แล้วเรามาเลื่อนตรงนี้ครับ Shadow นะครับ หรือว่าเงา อ่า เห็นเงาไหม เห็นเงาไหม เงาเนี่ยจะเป็นตัวทำให้ตัวหนังสือมันชัดขึ้น เพราะว่าเงาเราเป็นสีดำ อ่ะ มองชัดขึ้นละ ถ้าเราจะใส่เป็น ขอบเป็นสีสี หรือว่าเป็น stroke เนาะ เรียกว่า stroke แล้วกัน โอเค stroke เนี่ย ใส่สีได้นะทุกคน นี่ ประมาณนี้ วิธีการขยายก็คือเลือกไปที่ ตัวนี้ด้านล่าง อ่า เห็นไหม ง่ายดี สิวยุบ หน้าใส อ่ะ หน้าใส อ่ะ หน้าใสอีกตัวหนึ่งแล้วกัน หน้าใส เป็นสีดำได้ไหม ก็ได้ ชัดดีเนี่ย สีดำชัดดี แต่เราอยากใช้เป็นสีขาวหรือว่าสีส้มแทน เพราะอะไร เพราะว่าหน้าใสอ่ะ ความใสมันอาจจะไม่ได้เป็นสีดำ หลังจากนั้นก็อาจจะใส่ขอบให้มันนิดนึง ประมาณนี้ เป็นสไตล์แบบน่ารัก เหมาะกับตัวสินค้าและราคาของสินค้า ราคาของสินค้าอยู่ที่เท่าไหร่ เก้าสิบห้า บาท ฟอนต์เนี่ยก็สำคัญนะครับ สำหรับคนที่เลือกฟอนต์แล้วเนี่ยก็อยากให้เป็นในลักษณะเดียวกัน หรือว่าถ้าจะโดดมาอีกฟอนต์หนึ่งมาใช้อีกฟอนต์หนึ่งก็ไม่อยากให้โดดมาก อาจจะเป็นใช้สองฟอนต์ก็ได้ เช่น มันจะได้ไม่โดด มันจะได้เป็นแบบธีมเดียวกันอยู่นะครับ เอาอะไรดี อมยิ้มแล้วกัน อันนี้ดูน่ารักเนาะ อืม เป็นสีดำชัดไหมราคา อ่า ชัด ใส่ขอบให้มันหน่อย ปกติ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้เราอาจจะเป็นตัวบางๆ เล็กๆก็ได้นะครับ เล็กลงมานิดนึง อืม มันไม่ชัดเนาะ อ่ะ ก็ใส่ขอบให้มันนิดนึง อืม ให้มันเด่นขึ้นมา อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ หรือเราจะใช้เป็นสีส้มดี อืม สีส้มขอบสีดำเป็นไง อ่า เด่นขึ้นไหม ก็เด่นขึ้น ก็สวยดี แต่ขอเป็นขอบสีขาวแล้วกัน อืม ต้องลอง ใช้ฟอนต์เป็น อันนี้ผมใช้ฟอนต์เป็นมัฟฟินนะครับ ก็ดูสวยดี น่ารักดี เหมาะกับแบบโพสต์ให้กลุ่มลูกค้าที่เป็นวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย ขายใน Instagram หรือว่า TikTok อืม ประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้ได้ไอเดียไหมครับทุกคน ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะ หลังจากนั้นเนี่ยก็กดเซฟออกได้เลย กดเซฟ เท่านี้เองเราก็จะได้รูปสวยๆที่จะไปโพสต์แล้ว ประมาณนี้ครับ โอเคเนาะ ลองไปทำตามกันดูนะครับ ลองไปปรับใช้กันดู ทำง่ายมากๆ โอเค ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ